สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผม กำลังจะตัดอ้อยนะครับเบลลี่พุดด้านะครับ ตัด มีคนสั่งเข้ามานะครับ หนอนี้มันหนอนี้มันเสียแล้วเดี๋ยวตัดทิ้ง ตัด มันแคบครับค่อนข้างแคบก็เลย ใช้ไอ้ใบเลื่อยไม่ได้เดี๋ยวใช้กันเป็นกรรไกรตัดกิ่ง หนอนี้เสียแล้วตัดสูงๆก็ไม่เป็นไร เปลือกแข็งใช้ได้ อืม อืม โอ้เดี๋ยวนะ เข้ายากมัน มันแคบผมปลูกชิดไปหน่อย อืมอืม อืม อ่ะอาจจะได้แล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถือโทรศัพท์มือหนึ่ง มาเอาสิ อืม อืม ได้ จะได้ละใกล้ได้แล้วครับ ได้แล้วเรียบร้อย ซึบ นะครับ ชึบ นี่ลำยาว อ้อยเบอร์รี่พุดด้านะครับ ปึ๊บ ได้กี่ข้อตา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบสี่ได้ยอดอีก สิบสี่ข้อตา ยอดด้วย อ้อยเบลลี่พุดด้านะครับ รสชาติมันหวานดีนะหวานกรอบดี อ้อยด่างเบลลี่พุดด้าฮาวายนะครับ ก้อนนี้ตัดหมดแล้วก้อนนี้ตัดไปหนึ่งหน่อคือต้องเลือกตัดครับเพราะว่ามันมันจะแน่นเกินไป ตอมันจะแน่นนะครับหน่อหน่อมันจะแน่นเบียดกันเกินไปแล้ว ตัดยากแล้วก็มันจะ แย่งอาหารกันโตไม่เต็มที่เพราะนั้นเดี๋ยวต้องแต่งต้องแต่งกอครับ ต้องแต่งกอให้มัน ถ้าเราจะเลือกตัดถ้ามีคนสั่งมาแล้วก็ตัด ตัดอ่า ให้มันโล่งๆนะครับให้มันอย่างเช่นกอเนี้ย กอนี้พอตัดออกมาแล้วหน่อ หน่อที่แทงขึ้นมาก็จะสมบูรณ์เนี่ยฮะอวบเลย อวบอวบใหญ่ขึ้นมาโตไวมากนะครับนี่เห็นไหม กอนี้ก็ตัดไปหนึ่งหน่อ โอเคครับเดี๋ยวไป ตัดเป็นท่อนแล้วก็ แพ็คส่งกันครับ สนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ถ้าซื้อยกลำจะลดจะราคาพิเศษนะครับ ปกติก็พิเศษอยู่แล้วแหละ <laughs> สั่งซื้ออ้อยอื่นมากับ อ้อยเบลลี่พูด้า ผมก็จะ แถมๆไป ไม่ได้ฟิกตายตัวแล้วครับ แถมบ้าง โอเคนะครับเดี๋ยวไปกลับบ้านครับ กลับบ้านไปตัด ทรงนะครับ อ้อยด่างเบลลี่บูด้าฮาวายนะครับปลูกประดับหน้าบ้านสวยงามครับมันเป็นลวดลายที่ มีลูกเล่นนะ มันมีลูกเล่นดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ